ต่อไปนะต่อไปมนาธรรมา ใครต่อไปนะใคร
คุณวิไลเจ้าค่ะพระอาจารย์
โยมวิไลมาหรือเปล่าโยมวิไล
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุมนาธรรมา หนังสือหน้าเท่าไร
หนังสือหน้า181เอกสารหน้า31เจ้าค่ะ
อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา สันนิษฐานมนาจะเกิดในอนาคตก็ต้องไปดูว่า มนาเกิดที่ไหนตอบว่าเกิดที่กาม เกิดที่ รูป
รูป
เกิดที่
รูป
โลกเนี่ยสามภูมินี้นะ แล้วก็มาดูว่าใครไปเกิดที่กามตอบว่ากี่คน
สี่คนเจ้าค่ะ
สี่คนนะกามสี่กามสี่นะ ใครไปเกิดในรูปตอบว่า
สองคนเจ้าค่ะ
สองคน ใครจะไปเกิดในอรูปตอบว่า
สามคนเจ้าค่ะ
สามคนนะ
รูปสาม กามสี่รูปสองอรูปสามแต่พอรวมกันกลับเป็นจตุปัญจ สองขา
ได้ยินโยมพมรพันธ์ได้ยิน โยมพรตามคิดตามเนี่ยไม่ธรรมดา
ขอประทานโทษค่ะ
ไม่ธรรมดาคิดตาม แสดงว่าทำอย่างนี้ตลอดเนี่ย ดีแล้วต้องทำอย่างนี้ตลอดก็เหมือนกับว่า เราคิดตามไปด้วยอะไรด้วยนั่นแหละเป็นการฝึกเนาะ บางทีดูตามเฉยๆเพลินๆเนี่ยมันจำไม่ค่อยได้นะ <laughs> ต้องมีส่วนร่วม ต้องมีการ คิดตาม นะพูดตาม ต่อไปนะสังสยะท่อนที่หนึ่ง ต้องการองค์ธรรมที่แต่ธรรมา จักไม่เกิดในอนาคต
ไม่ จักไม่เกิด
โอ้มนาเกิดได้ธรรมา ไม่เกิดหรือเกิดไม่ได้มันจะมีไหมเนี่ย
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีเห็นไหมเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมไม่มี
เพราะ มะ สันนิษฐานไม่ได้ตั้งองค์ธรรมไว้เจ้าค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็ตอบแบบเข้าใจแล้วเนี่ยเข้าใจเองเนี่ย ต้องตอบว่าเพราะธรรมามันเกิดเยอะกว่า
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ อ๋อพระธรรมาเกิดเยอะกว่าค่ะ
ใช่ใช่มนามันเกิดน้อยกว่าในเมื่อมนาซึ่งเกิดน้อยกว่ายังเกิดได้ธรรมาเกิดมากกว่า จะไม่เกิดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไง ถูกไหม
เจ้าค่ะ ถูกค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นว่า เขาบอกนิมนต์ พระที่สอบประโยค8ได้แล้ว พระที่สอบได้ประโยคไหนไปได้เนี่ย
ประโยค8เจ้าค่ะ
นิมนต์พระที่สอบประโยค8ได้แล้วนะ
อ๋อประโยค9ไปได้เจ้าค่ะ
ได้ทั้ง8ทั้ง9ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละแนวเดียวกัน <laughs> คือประโยค9เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงอ่ะเพราะว่าเขายังไงเขาก็ได้8แล้วไม่งั้นเขาจะได้9ได้ไงเนาะ
เจ้าค่ะ
นะลักษณะนั้น ก็อามันตาสิใช่ไหม
ค่ะ
ตาสินะ อามันตาดูแล้วเนี่ยโอ้ยสันนิษฐานเนี่ย เอาองค์ธรรมมากองไว้ซะ กลัวไปหมดเลย แต่พอยุบรวมแล้วนะ ยุบรวมแล้วเนี่ย ยุบอะไรรวมกัน
กามกับรูปเจ้าค่ะ
กามกับรูปยุบรวมเป็น
เป็นจตุปัญจเจ้าค่ะ
กามรูปเป็น
เป็นปัญจเจ้าค่ะ
ปัญจ กามรูปเป็นปัญจให้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เจ้าค่ะ
เนี่ยกามรูปเป็นปัญจให้หมดเลย
กามรูป
กามรูปอยู่ตรงไหนก็รวมเป็นปัญจตรงนั้นให้หมด นี่ก็เหมือนกันเนี่ยกามรูปตรงนี้ก็รวมเป็นปัญจ นะ แล้วก็ ปัญจาก็มาเป็นปัญจอีกใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยปัญจะปัญจะปัญจะเนี่ยมาให้หมด แล้วก็กามรูปรวมเป็นปัญจะปุ๊บอรูป เปลี่ยนเป็นอะไร
จตุเจ้าค่ะ
จตุนั่นนะมันมีหลักการอย่างนี้ไงมันก็เลยง่าย เนี่ยอารูปเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นจตุไป นะ เปลี่ยนเป็นจตุไปเนี่ยเห็นไหม
เจ้าค่ะ
อารูปอยู่ตรงไหนเปลี่ยนเป็นจตุให้หมดในฐานะที่กามรูปเขารวมกันเป็น ปัญจะนะ ทีนี้มันก็จะเหลืออสัน นะอสัน อสันเนี่ย รวมกับใครเขาไม่ได้เลย
ค่ะ
รวมกับใครเขาไม่ได้เลย เปลี่ยนชื่อก็ไม่ได้ด้วย นะ จะล้อตามหน่อยก็ ไม่ได้ นะ มันก็เลยกลายเป็นว่าองค์ธรรมเนี่ย ถ้าเราดูสันนิษฐานดูเยอะมากเลยนะ 4ไปกาม 2ไปรูป 3ไปอรูป แต่พอยุบแล้วเนี่ยก็คือจตุปัญจะไปจตุปัญจะซ้ำ ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็อสันไปกามแค่นี้เอง แค่นี้เองเนี่ย
ค่ะ
ในลักษณะย่อๆสั้นๆอย่างเงี้ยมันเหมาะกับ สัมภาษณ์นะ สัมภาษณ์จะถามไม่เยอะ เวลาเราสอบสัมภาษณ์เนี่ย ขออนุญาตอาจารย์ท่านขออนุญาตคิดนะ อาจจะทำท่าคิดก็ได้นะคิดไม่ออกทำท่าไปก่อนก็ได้
ค่ะ
<laughs> จะใช้เวลาเยอะเดี๋ยวก็ให้คะแนนกลับบ้าน แต่เราต้องฝึกคิดนะต้องมีวิธีคิด เอาละอ่านได้แล้ว
เจ้าค่ะ อนุโลมปุจฉายัสสะมนายตนังอุปัชชิสติตัสสะธัมมายตนังอุปัชชิสติติ มนายตนะจะเกิดแก่บุคคลใด ธัมมายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก
ไม่ใช่ทำนองนี้ใช่ไหม
สุคติ ค่ะ
เพราะมันคนละภูมิกัน แล้วก็สุคติ
สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะเผลอไป และจะเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิอีกความจริงมันได้นะมันไม่ผิดหรอก ก็คือจตุไปจตุปัญจไปปัญจนั่นแหละ เนาะ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าหนังสือ เราจะใช้คำว่าและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกนะ
เจ้าค่ะ
ต่อไปโยมประภัยใครต่อ
พี่พรนิภาเจ้าค่ะ
พรนิพาหรือพรวิภานะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์พรนิพาเจ้าค่ะ
โยมพรนิภานะ
เจ้าค่ะ
โยมพรนิพาเนี่ยมาพร้อมพัดลมเนี่ยเนาะ ใช่ไหม
โอ้
ใช่ไหม
เดี๋ยวปิดก่อนเจ้าปิดก่อนเจ้าค่ะพระอาจารย์
ไม่ได้ให้ปิดอาตมาถามเฉยๆ <laughs> ปิดเดี๋ยวก็ร้อน
ใช่จ้ะ ขอโทษด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ไม่ก็หันไปทางอื่นได้
หันแล้วค่ะ
ไม่ต้องปิด แล้วถ้าเปิดทิ้งก็เปลืองไฟอ่ะถ้าปิดไว้ก็ไฟไม่เปลือง แต่โยมมันจะร้อน <laughs> ผู้นี้เป็นปฏิปุนะ
เจ้าค่ะ
หนังสือหน้าเท่าไหร่เนี่ยถูกไหมเนี่ย
หนังสือหน้า181เจ้าค่ะเอกสารหน้า32เจ้าค่ะ
สังสยะว่าไงธรรมา
ธรรมายตนะจักเกิด
จักเกิด โอ้โหธรรมามาเองนี่ต้องเข้าแถวแล้วนะ ต้องเข้าแถวแล้วนะ
ค่ะทั้งกามทั้งรูปทั้งอรูปเลยค่ะ
เอาสารมาไหม
อสัน ก็มีเจ้าค่ะ
ในเอกสาร ในมือเนี่ยมีอสันไหม
มีเจ้าค่ะ
มีใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ฝั่งอนาคตนะ อ้าวไปไหนแล้ว
ค่ะ ในกามเป็นสี่ในกามเป็นสี่เจ้าค่ะมีอสันด้วย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งอนาคตมีอสันไหม
แต่อนาคตไม่มีเจ้าค่ะ
ธรรมาจะเกิด ไม่มีนะ ไม่มี
ไม่มีเจ้าค่ะ ธรรมาจะเกิดในกามสี่รูปสองอรูปสามเจ้าค่ะ
ความจริงอสันมันก็ต้องได้แหละ <laughs> อสันเนี่ยต้องได้แหละ เนาะ
ใช่ต้องมีอสันอีกอันหนึ่ง แล้วต้องใส่ไหมคะพระอาจารย์
ความจริงต้องมีนะเอกสารไม่มีเหรอ
ไม่มีเจ้าค่ะ
ธรรมาจะเกิดในอสัน ต้องใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวจะดูตอนนั้นก็ได้ มันเตลิดก็จริงอะแต่ว่ามันเตลิดแล้วพอดูสังสยะแล้วมันเป็นมนาไงมันเตลิดไปกามก็โอเค <laughs>
มันเหมือนกับอนุโลมเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์เหมือนกับอนุโลมปุจฉาเลยเจ้าค่ะ
แต่ว่ามันคนละนั่นกันมันคนละสันนิษฐานกัน เอามาดูก่อน ธรรมาจะเกิดนะมีกามีรูปมีอสันมีอรูปอสันถ้ามีก็จะอยู่ตรงนี้อสัน
แล้วต้องเติมไหมคะเจ้าค่ะพระอาจารย์
เดี๋ยวเติมให้คร่าวๆก่อนมาดูกันนะ
ค่ะค่ะ
สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่ แต่
มนาแต่มนาจักไม่เกิด
มนาจะไม่เกิดไม่มี
ไม่มีเจ้าค่ะ
มนาจะไม่เกิดไม่มีก็แสดงว่าอสันไม่มา
ค่ะ
อสันไม่มาไม่เอาอสัน ไม่เอาอสันเพราะอะไรเพราะอสันเนี่ย คือ สมมุติว่าชาติหน้าไปอสันชาติถัดไปมันจะไปกามไง ก็เลยไม่เอาอยู่ดีนะ
ค่ะ
สรุปไม่เอานะอสันนะ
ค่ะ
ไม่เอา ให้เห็นภาพไว้ ว่าอ๋ออสันตะเลิดอย่างว่าแหละนะ มันก็จะ มีแต่องค์ธรรมของสังสยะท่อนที่สองเนี่ย
นะ ท่อนที่สองค่ะ
มนาก็จะเกิด
มนาก็จะเกิด
มันก็จะ เหมือนกันกับ สันนิษฐานเลยใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ ตอบวิสัชนาอามันตาเจ้าค่ะ
อมันตา ทีนี้ ก็เหมือนอย่างที่โยมพูดเมื่อกี้มันรวมไง รวมกามรูปเป็นปัญจะให้หมดนะ
เป็นปัญจะค่ะ
แล้วก็ ปัญจะปัญจะทั้งหลายเนี่ยก็รวมเป็นปัญจะอีกต่อหนึ่งให้หมดเลยเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
แต่ปัญจะทั้งหลายเนี่ย
อารูปก็เป็นจตุ
รวมเป็นปัญจะนี่ให้หมดเลยปัญจะทั้งหลาย
ค่ะ
นะ แล้วก็ปัญจะกามรูปฝั่งนี้ก็รวมเป็นปัญจะด้วย
ค่ะ
แล้วก็อรูปก็เปลี่ยนเป็นจตุนะ
เป็นจตุ
นะถ้ากามรูปรวมเป็นปัญจะเมื่อใดเนี่ยเมื่อนั้นอรูปก็จะเปลี่ยนเป็นจตุทันทีเหมือนกัน เนาะ
ค่ะ
แล้วก็จตุจตุก็มารวมเป็นจตุอีกนะ <laughs> เห็นไหม
จตุกับปัญจะลงกัน
ไม่จตุจตุอย่างเดียวเนี่ยมันมี2 จุด 3 จุดไง ตรงนี้2 จุดก็รวมเป็นจุดเดียวจตุเดียว
ค่ะ
รวมให้เหลืออันเดียวนั่นแหละพูดง่ายๆนะ นะ
ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยมันก็คือจตุปัญจะไป
จตุปัญจะ
ซ้ำ นะ
ค่ะ
แล้วที่เหลือก็คือเหลืออสัน
อสัน
ก็ไปกามนั่นแหละ เนาะ
ค่ะ
เกิดซ้ำเนี่ยเกิดซ้ำ เกิดซ้ำ อสันเนี่ยความจริงไม่เกิดซ้ำนะอสัน ในข้างบนเนี่ยที่เราเขียนไว้ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกเนี่ยอย่างอกนิฏฐาเนี่ยก็ไม่เกิดใช่ไหม อกนิฏฐานี่เกิดไหม
ไม่เกิดค่ะ
อันนี้อกนิฏฐาตายแล้วไปตายแล้วก็ จบเลยนะ
ค่ะ
ในนั้นไม่มีอกนิฏฐาส่วนอสันแยกมาต่างหาก ก็ละเอียดดีเหมือนกันนะเอาละอ่านได้แล้ว
เจ้าค่ะปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนาธรรมายตนังอุปัชชิสติตัสสะมนายตนังอุปัชชิสติติหรือว่าธรรมายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดมนายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่
องค์ธรรมของสันนิฐานบทและ
บท และสัสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก สุคติเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ ต่อไป ปัจจัน
พี่บุญเตือนเจ้าค่ะ
โยมบุญเตือนโดมเตือนนะโยมบุญเตือน
เจ้าค่ะ
<laughs> โยมบุญเตือนนะโยมประภัยเตือนนะ ปัจจนิก หน้าเท่าไรปัจจนิกหนังสือ
ปัจจนิกหนังสือหน้า202เจ้าค่ะ
202
202
ปัจจนิก202ทั้งอนุทั้งปฏินะอันนี้ มันไม่ยาก
หน้าเดียวกัน
หน้าเดียว นะอนุปุอนุปุ มะนาจักไม่เกิด ปัจฉินะ
มนาจะไม่เกิด
มีแต่ปัจฉิ
ปัจฉิมภวิกะ
ปัจฉิสาม
ตามรูปอรูป
อสันเนี่ยไม่ได้เพราะว่าภพถัดจากอสันจะไปกามก็จะมีมนาเกิด ก็ได้แต่ปัจฉิสามนั่นเอง สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ธรรมาจักเกิด
ธรรมายตนะ
ธรรมาจักเกิดไหมเนี่ยปัจฉิเนี่ย ธรรมาจักเกิดไหมปัจฉิ
ไม่มีองค์ธรรม
นะธรรมาจักไม่เกิดนะก็ต้องการจักเกิดก็ไม่มีองค์ธรรม มีแต่ธรรมาก็จักไม่เกิดเหมือนกัน
ไม่เกิด
อามันตาไป ได้ปัจฉิสามนะปัจฉิเนี่ย มีสามภูมิสามคนนะพูดภาษาง่ายๆว่าสามคนนะ
ติหนึ่ง
เราก็แยกเป็นขาเกิดกับขาปรินิพพานไปเลย นะ อันนี้เจอบ่อยแล้วเนาะ อ่านได้เลย
อนุโรมปุจฉา ยัสสะมนายตนังนุปัชชิสติ ตัสสะธัมมายตนังนุปัชชิสติติ มนายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใด ธัมมายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขบุคคลสาม ที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ อรหัตผล บุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพาน ในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุอ่านต่อเลย ปฏิ
อ่านต่อ
เหมือนกันนะเหมือนกัน
ปฏิโลมปุจฉา
เวลาตอบจะไปตอบว่าเหมือนกันนะ
ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะธัมมายตนังนุปัชชิสติ ตัสสะมนายตนังนุปัชชิสติติ หรือว่าธัมมายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใด มนายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวกรภูมิปัญจโวกรภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวกรภูมิ ปัญจโวกรภูมิ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
ถ่ายแล้วนะเพิ่งขีดเนี่ยถ่ายแล้วนะ อันนี้ถ่ายแล้วนะเพิ่ง
เดี๋ยวถ่ายใหม่ก็ได้ค่ะ
<laughs>
ถ่ายแล้วค่ะ
สาธุ จบมนาธรรมาก็จบหมดสิใช่ไหม จบสามละใช่ไหมเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ จบสามละแล้วเจ้าค่ะ
จบสามละ
ต่อไปขึ้นโลแล้วเจ้าค่ะ น้องโอเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
โอ้โห เอางั้นเลยนะ จบสามละก็ไปสามโล